ผู้ใดรู้จักจิต ผู้นั้นก็รู้จักธรรม เพราะจิตนี่แหละคือธรรม จิตรวมกับจิตหลุดคนละเรื่องกัน จิตรวมยังเป็นโลกอยู่ แต่จิตหลุดเป็นเรื่องเหนือโลก จึงเรียกว่าโลกุตระจิต การเจริญสติคือการสร้างบารมีชั้นยอด บางคนรู้ว่าหลงก็ยังหลงอยู่ เพราะจิตไม่ได้อยู่กับรู้ แต่ไปอยู่กับหลง ถ้าดำรงจิตอยู่กับรู้ได้อย่างแท้จริง ก็จะหายหลง ที่จิตมันหลงก็เพราะมันไม่รู้ ถ้ารู้แล้วอยู่กับรู้ได้ก็จะไม่หลง ที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณากายก็เพื่อให้จิตสงบ พอสงบก็จะเห็นกายตามความเป็นจริงปรากฏขึ้นในจิต แสดงเป็นอสุภะ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ให้จิตเห็น เห็นแล้วจิตก็จะเบื่อหน่าย คลายความยึดมั่นในกายออกมา จนจิตพบตัวมันเอง เห็นจิตเห็นธรรมตรงนั้น ถ้าพิจารณากาย เพ่งกาย ก็เท่ากับหลงเข้าไปยึดกายเป็นอารมณ์อีก อย่างนั้นมันไม่ใช่มรรค ไม่ใช่ทาง ไม่เป็นผล ไม่เป็นนิพพาน การแสดงธรรมมีสองแบบ คือแบบที่ออกมาจากจำ กับแบบที่ออกมาจากใจ แบบที่ออกมาจากจำยังไม่ใช่ธรรมแท้ แบบที่ออกมาจากใจจึงจะเป็นธรรมแท้ พระธาตุไม่ใช่เครื่องวัดการบรรลุธรรม ผู้ที่เข้าฌานสมาธิอยู่เนืองๆ เกศาฟันกระดูกก็ย่อมเป็นพระธาตุได้ คำสอนของผู้ทรงฌานแต่ยังไม่ได้ญาณ ยถาภูญาณทัศนะ ญาณที่เห็นรูปนามตามความเป็นจริง จึงอาจยังไม่ใช่คำสอนที่ถูกต้องเสมอไป พึงทราบว่า จิตจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คลายอุปาทานได้อย่างแท้จริง จิตจะต้องผ่านยถาภูญาณทัศนะ ญาณที่เห็นรูปนามตามความเป็นจริงก่อน มันจะค่อยๆคลายออกมา คลายออกมา ขณะที่คลายออก จิตจะสว่างโดยธรรมชาติของเขา หรือกล่าวอีกในหนึ่ง ความสว่างเดิมของจิตจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ดุจพระจันทร์วันเพ็ญที่ค่อยๆเคลื่อนตนออกจากเมฆหมอกฉะนั้นแล ความสว่างของจิตมีสองแบบ สว่างเพราะหนีกิเลสหนีอารมณ์ กับสว่างเพราะมีสติรู้เท่าทันกิเลสเท่าทันอารมณ์ ความสว่างอย่างแรกไม่แน่นอน อย่างหลังจึงจะแน่นอน อย่างแรกคือสว่างแบบสมถะ อย่างหลังสว่างด้วยวิปัสสนาญาณ มีพระและนักปฏิบัติจำนวนมากหลงเอาความสงบแบบฌานว่าเป็นนิพพานแล้วติดอยู่ในนั้นจนยากจะแก้ไขได้ จิตแนบแน่นกับอารมณ์เป็นฌาน แนบแน่นกับสติจึงเป็นญาณ คนรวยกินของเก่า คนจนใช้หนี้เก่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา จิตเป็นอัตตา อัตตาคลอดออกมาจากอนัตตา แต่อัตตาของจิตเป็นอัตตาที่ไม่มีอัตตา หรือที่หลวงปู่ชาสุภัทโทเรียกว่า ว่างในสิ่งที่มีนั่นเอง ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถูกสอนให้ภาวนาทำสมาธิ มุ่งหมายจะให้จิตสงบสงัดจากอารมณ์ทั้งปวง ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะสอนสติ เพื่อให้จิตแยกออกจากขันธ์ห้าอารมณ์มาตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ เมื่อแยกได้แล้วก็จะพบด้วยตนเองว่า ตัวจิตนั่นแหละคือความสงบ มันเป็นความสงบที่อยู่ท่ามกลางความไม่สงบของอารมณ์ทั้งปวง อารมณ์ทั้งปวงยังมีอยู่ แต่จิตนี้มันสงบ คราวนี้จะอยู่อิริยาบถใดมันก็สงบ จะลืมตาหลับตามันก็สงบ สติคือมรรค จิตเป็นกลางจากอารมณ์ทั้งปวงคือผล จิตหลุดพ้นจากอารมณ์ทั้งปวงคือนิพพาน จิตกับความรู้สึกตัวคืออันเดียวกัน จิตกับรู้ซื่อๆคืออันเดียวกัน การบรรลุธรรมเริ่มต้นที่มรรค ถ้ามรรคถูก ท้ายที่สุดก็ต้องบรรลุ ถ้ามรรคผิดก็ไม่มีทางบรรลุ มีแต่จะหลงไปอีกชาติหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าบวชแล้วโลภก็ยังไม่ใช่พระ ถ้าบวชแล้วละนั่นแหละจึงจะเป็นพระ พระไม่แท้เที่ยวภายนอก พระแท้เที่ยวภายใน ถ้าเราอยู่กับคนเครียดแล้วเราเครียดตาม แสดงว่าเราหลงยึดเอาความเครียดเข้าให้แล้ว หรืออีกนัยหนึ่ง จิตได้ส่งออกนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกนอกย่อมเป็นทุกข์ดังนี้แล เมื่อสติกล้า สัมมาทิฏฐิกล้า มรรคกล้า จิตมันจะคลายตัวของมันออกมาเอง โดยไม่ต้องฝืนบังคับอะไรแต่อย่างใดเลย นิกายไม่ได้เป็นเครื่องวัดการปฏิบัติถูกผิด คนส่วนใหญ่จะมองว่าธรรมยุตเคร่งครัดพระธรรมวินัย จะมองว่ามหานิกายไม่เคร่ง ความจริงแล้วความเคร่งไม่เคร่งไม่ได้อยู่ที่นิกาย แต่อยู่ที่ตัวบุคคลต่างหาก พระมหานิกายที่เคร่งก็มีอยู่จำนวนไม่น้อย การเอานิกายมาเป็นเครื่องวัดความเคร่งไม่เคร่งจึงไม่น่าจะถูกต้อง